พวกนี้เขาจะรู้ใช่ไหมว่าไมล์แท้แน่นอนไม่ได้กอไม่อะไร
ไมล์เขาไม่รู้ผมเรียนพี่ตรงๆไมล์เขาไม่รู้คันนี้เลขไมล์60,000 พี่โทรเขาก็00บอกเข้าล่าสุด100,000พี่ดูแล้วว่าไมล์มันกรอสนใจซื้อไปใช้ส่วนตัวป่ะครับพี่
เอาไม่รู้ ครับ ส่วนตัวครับเราไม่เคยซื้อรถมือสองด้วยส่วนใหญ่ซื้อแต่มือหนึ่งเนี่ยเพิ่งคันแรกที่มาดู
ครับครับ แต่มั่นใจได้พี่
คือสีถูกใจไมล์โอเคอะไรเงี้ยถูกใจจริงก็เดี๋ยวไอ้เรื่องเอาช่างมาหรือวันที่มาทำตกลงก็
ว่ากันอีกทีนึงแต่คนที่เก่งกว่าช่างพี่คือคนนี้ผมจะมีรถที่ตรวจ
ให้เขามาอะไร
full inspection ไว้อยู่อันนั้นน่ะคือสถาบันตรวจรถจากภายนอกที่เราจ้างเข้ามาตรวจเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่คือลูกค้าดูรถไม่เป็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่ารถมันสภาพดีไหมเราใช้ผลการตรวจจากเขาเนี่ยแหละเป็นตัวยืนยันโดยที่พี่เชื่อถือเขาได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาโกงกับผมพัวกันนะแล้วรถออกไปเขาโดนฟ้องแล้วจากนี้จะจับไฟแนนซ์ธนาคารนะครับพี่เขาขอใบ
กี้เห็นน้องบอก จริงครับ ครับ ครับ
cer นี้ด้วยเหมือนต้องตรวจว่าสภาพรถมันดีจริงเพราะไม่งั้นธนาคารเขารับรถที่แบบชนหนักเข้าไปพอลูกค้าขับไปแล้วไม่ดีแล้วปล่อยยึดตอนนั้นน่ะพอมันเข้าประมูลน่ะราคามันตกเยอะเขาก็เลยต้องการใบ
อ่า
cer จะมีใบ cer ใบนั้นน่ะที่จะให้พี่อีกทีหนึ่งว่ารถคันนี้มันตรวจผ่านนะได้กี่ดาวมันจะเต็ม5ดาวครับพี่รถที่ซื้อได้ต้อง4หรือ5เท่านั้นถ้าต่ำ4
ครับ อ๋อ
3ลงไปซื้อไม่ได้เลยก็คือรถอุบัติเหตุละตรงนั้นจะดูพวกโครงสร้างให้พี่ได้ส่วนเครื่องยนต์เกียร์เขาจะดูได้เบื้องต้นอันนั้นก็พี่สามารถพาช่างมาได้หรือว่าพี่ลองขับเพราะพี่ใช้รถอยู่แล้วพี่ขับปั๊บหนึ่งก็เดาออกแล้วและยิ่งพี่ใช้รถป้ายแดงมาตลอดอะ feeling พี่เคยขับของดีมาถูกไหมพี่พอพี่มาเจอของไม่ดีพี่จะจับได้มันจะเป็นแบบนั้นแล้วสุดท้ายพวกนี้ลูกค้าไม่ต้องดูเป็นก็ได้พี่เอาช่างก็ได้หรือว่าใช้ใบตรวจ full inspection ที่ผมบอกแล้วแต่
อ๋อคือเราจะมีใบนี้ออกให้เลย
ถูกต้องถูกต้องถ้าเขาตรวจไม่ผ่านเขาบอกตรวจไม่ผ่านนะครับ
แล้วเราต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมพวกเนี้ย
พี่ไม่ต้องผมจ่ายเพราะว่าเราต้องใช้ใบ cer เนี้ยให้ลูกค้าอยู่แล้วบวกกับให้กับทางไฟแนนซ์อยู่แล้วเอาจริงๆถ้าเต็นท์มีมาตรฐานส่วนใหญ่มันมีหมดแล้ว
พวกนี้เขาจะรู้ใช่ไหมว่าไมล์แท้แน่นอนไม่ได้กอไม่อะไร
ไมล์เขาไม่รู้ผมเรียนพี่ตรงๆไมล์เขาไม่รู้แต่เขาเช็คโครงสร้างทั้งหมดให้ว่าเคยมีอุบัติเหตุหรือเปล่าเครื่องยนต์อะไรมีปัญหาเบื้องต้นหรือเปล่าไมล์สิ่งที่พี่ทำได้คือวันนี้พี่ขอเลขตัวถังเลขทะเบียนขอเขาได้บอกขอสำเนาแล้วพี่โทรเข้าฮุนไดเลยบอกสวัสดีครับพอดีผมซื้อรถคันนี้มา
เอาไม่รู้
เลขตัวถังในนี้เช็คให้หน่อยว่าเขาเข้า service ล่าสุดเมื่อไหร่ทำอะไรบ้างพี่จะรู้แล้วสมมตินะคันนี้เลขไมล์60,000 พี่โทรเขาก็00บอกเข้าล่าสุด100,000พี่รู้แล้วว่าไมล์มันกรอนี่คือวิธีเช็คแบบ
ครับ
basic basic เลยนะแล้วถ้าพี่ซื้อกับผมไมล์ไม่แท้พี่เอารถมาคืนเลยผมซื้อคืนแต่จำนวน 100% ตามสบายได้เลยนะครับพี่
ได้ครับได้
ถ้ามีข้อสงสัยถามน้องได้ เดี๋ยวคันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าลูกค้าจะซื้อไหมแต่ดูแล้วเขาชอบอยู่นะ ใครอยากได้รถสวยๆนะครับสภาพดีนะครับ ติดต่อผมได้นะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้